แนะนำสินค้าขาฉิ่งปรับระดับฐาน Heavy Load ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ชนิดสแตนเลส โดยวัสดุที่ใช้ทำขาฉิ่งคือสแตนเลส สามศูนย์สี่ ทนทานต่อการกัดกร่อนของสนิม มีความทนทานและความแข็งแรงดูแลรักษาง่าย โดยมีขนาดความกว้างของน็อตและยาวจนถึงฐานฉิ่ง เอ็ม สิบหก คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะเกลียว pitch จะอยู่ที่ สอง มิลลิเมตร ความยาวส่วนตัวน็อตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความหนาของฐานฉิ่ง A ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และความกว้าง D เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สามารถใช้กับพื้นเอียงได้ไม่เกิน ห้า องศา แต่เดี๋ยวก่อน หากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอย ขอแนะนำยางรองพื้นขนาด สาม นิ้ว ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอย และยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้น โดยขาฉิ่งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดหกหก ตันครับ สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบแปด ปี